สวัสดีครับกับคำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมมาหอนมาถึงแล้ว บ้านโป่งเอียดนะครับ วัดชลประทานนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น มาถึงแล้ว
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ขอนแก่น สองศูนย์ศูนย์ห้า อีกสองกิโลเมตร
โอ้ยจะไปสองกิโลเมตรจังไดมันหอดแล้ว โอ้แคบอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวจะต้องย่างลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่ารถเขาได้บ่ทางหลัง
ไปเบิ่งเวทีแล้ว
ค่อนข้างจะแคบจักหน่อยครับอยู่วัดนี้นะครับ ตอนนี้สังกะสีก็ลงแล้วล่ะ ย่างไปหาเบิ่งหม่องทางเข้าพี่น้องนะครับ ถ้ามันเข้าทางหลังได้ก็สิโง่โค้ง หมู่บ้านไปทางพู้นพี่น้องอ้อมสระน้ำไปเข้าฝั่งพู้น เบิ่งว่ามันสิเข้าได้บ่
แล้วเพิ่นแล้วๆไปเลย เออ แล้วเลยเพิ่นน่ะเรามาถวายแล้ว
พ่อใหญ่หมอดบ่นี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสบายดี
ครับมาปูสาดบ่ ครับ โอ้รถจมตัวนี่แหม สถานที่ อ่ามัน กำลังตั้งเวทีแต่ว่ารถมันจมครับพี่น้องรถมันจมมันขึ้นได้บ่ล่ะ รถไถสองคันดึง เดี๋ยวผมต้องหาทางไปอ้อมเอาล่ะ มันเป็นดินใหม่ ดินที่เพิ่นเพิ่นบุกเบิกออก บัดนี้รถมันก็จม เอ๊ะรถคันนี้ บ่แม่นรถลำโพง รถขนเวทีนี่ล่ะ โอ้คนหลาย ใช้รถไถสองคันดึง จมหยวบลงเลย มันอ้อมไปพุ่นได้บ่นี่ อ้อมได้เนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า คือบ่หาเบ็ดมาสิดปลาพร้อม โอ้ พื้นที่ มันเป็นดินถมใหม่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปอ้อมรถมานี่ จั่งสิได้ ลองเบิ่งดูว่ามันสิ ขึ้นได้บ่ รถไถสองคันเนาะ ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่ดอกพี่น้องเนาะรถขนอุปกรณ์
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทขอนแก่น
เกี่ยวกับเวที โอ้ยเนาะ
สองศูนย์ศูนย์ห้า
อีจีนี่ก็ได้ อืมลืมออกจากระบบ จี พี เอส มื้อนี้เป็นงานวัดครับพี่น้อง โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หมอดอ้วนหลาย
สวัสดีจ้า
อ้วนแล้ว
อ้วนเนาะเจ้าอ้วนเนาะเดี๋ยว
ใช่ผู้
อืม
นี้
เขียวคือกันล่ะกับข่อยเจ้าเจ้ามาอยู่ผู้เขียวแล้วเด้
ว่า ตามกาลเวลาเดี๋ยวนี้มันอยู่ภูเขียวติ
เจ้ามาเจ้ามาอั่นทิ่มไข่ได้ผู้เขียวเนาะ
เออ
น้องกรุงเนาะ
แม่น
ผู้เขียวคือข่อยแล้ว
ครับครับ แต่เบิ่งว่ามันสิขึ้นได้บ่พี่น้อง คันแม่นรถแมคโคร คือบ่ต้องให้รถ ใหญ่ที่มันติดนี่ดิ้นเลยนะครับผมลากขึ้นอย่างเดียวครับเป็นรถแมคโคร คือรถไม่ต้องติดเครื่อง ใช้แมคโครลากขึ้นเลย ติดเครื่องอยู่ติดเครื่องให้พวงมาลัยมัน มันทำงาน แต่ว่าบ่บ่ให้เข้าเกียร์ นะตั้งแต่รถขายของก็ยังสิติดพี่น้อง เออมันเป็นดินเพิ่นไถมากลบใหม่เนาะ เอาเดี๋ยวผมสิย่างไปเอารถเจ้าของอ้อมไปฝั่งพู้นก่อนพี่น้องนะครับอ้อมอ้อม อ้อมไปพุ่นละจั่งค่อยสิมาอั่น เข้าไปทางหลังเวที รถอะไรลูกหือรถอะไร
รถหล่มจ้ารถตกหล่มจ้า
เอาไว้แค่นี้แหละพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับผม สวัสดีครับ